ONE Championship ดีมิทรีคอปตุนด่านอันตรายเฟอร์รารี่แฟร์เท็กซ์ศึก ONE Fight Night 24 ทำความรู้จักดีมิทรีคอปตุนนักสู้ฝีมืออันตรายจากรัสเซียคู่ต่อสู้ป้ายแดงที่รอต้อนรับการกลับมายืนบนเวทีระดับโลกในรอบเกือบ 2 ปีของเฟอร์รารี่แฟร์เท็กซ์ยอดมวยจากสุราษฎร์ธานีโดยทั้งคู่จะสู้กันในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135145 ปอในศึก ONE Fight Night 24 ที่จะถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา ในช่วง prime time อเมริกาซึ่งตรงกับช่วงเช้าเวลา 7 นาฬิกาในเช้าวันเสาร์ที่ 3 สิงหาคมนี้ เดิมทีการกลับมาโชว์ฝีมือบนเวที ONE ในครั้งนี้ของเฟอร์รารี่แฟร์เทคถูกวางคิวให้พบกับวลาดิเมียร์คุสมินจากรัสเซียแต่ฝ่ายหลังเกิดอาการบาดเจ็บจึงต้องถอนตัวไปก่อนจะได้ฟิลิปเปโลโบเข้ามาแทนที่แต่เนื่องจากนักชกชาวบราซิลถูกสลับให้รับน้องนักกีฬา ONE ป้ายแดงนาบินอานานดาวรุ่งร่างย่องเชื้อสายไทยแอลจีเรียฝรั่งเศสในศึกเดียวกันส่งผลให้ดิมิทรีคอปตุนนักสู้จากรัสเซียได้โอกาสทองให้เข้ามาเปิดตัวบนเวที ONE ในฐานะคู่ชกใหม่ของเฟอร์รารี่แฟร์เทค ดูคลิป ONE ลุมพินี 4 วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2566 คู่เฟอร์รารี่แฟร์เทค vs ฟาบิโอ เรอิส การโชว์ความใจกล้าของดิมิทรีคอปตุนที่ขันอาสาเข้ามาต่อกรกับเฟอร์รารี่แฟร์เทคที่ฟอร์มกำลังขึ้นเอาชนะคะแนนเอกฉันท์คู่ชกต่างชาติมาแล้วถึง 4 ไฟต์ติดต่อกันโดยมีเวลาเตรียมตัวเพียง 2 สัปดาห์ทำให้เขาถูกจับตาจากแฟนมวยทั่วโลกว่าฝีมือจะเป็นอย่างไรวันนี้เราจึงพาไปทำความรู้จักเขากันให้มากขึ้น ดิมิทรีคอปตุนเกิดเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2540 ที่เมืองเชเลียบินประเทศรัสเซียมีพี่น้องทั้งหมด 6 คนโดยดิมิทรีคอปตุนเริ่มฝึกการต่อสู้ด้วยกีฬาคาราเต้เป็นอย่างแรกก็ถึงขั้นได้รับสายเขียวมาครองก่อนจะย้ายมาเรียนรู้ศาสตร์มวยไทยเมื่ออายุ 14 ปีจากการชักชวนของพี่ชายที่เป็นนักกีฬาการต่อสู้แบบผสมผสาน MMA ก่อนจะได้รับโอกาสขึ้นชกครั้งแรกในการแข่งขันที่ประเทศบ้านเกิดในอีก 2 ปีต่อมา อย่างไรก็ตามเส้นทางการเป็นนักกีฬาไทยของดิมิทรีคอปตุนในช่วงเริ่มต้นนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเนื่องจากเจ้าตัวต้องเผชิญปัญหาอย่างหนักในเรื่องการหารายได้เพื่อดำรงชีพโดยเจ้าตัวได้เล่าถึงความยากลำบากในช่วงนั้นว่า ช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดในชีวิตของผมคือตอนอายุ 22 ปีผมต้องทำงานและหาเงินเพราะกีฬาไม่สามารถสร้างรายได้ผมต้องอดทนทำงานควบคู่ไปกับการฝึกซ้อมผมแทบจะอยากเลิกเล่นกีฬาและไปทำงานเต็มตัวแต่ผมไม่ยอมแพ้และตอนนี้ผมมีโอกาสได้เข้ามาแสดงฝีมือใน ONE ซึ่งเป็นหนึ่งในองค์กรที่ดีที่สุดของโลกแล้วนี่คือความฝันของผม ท้ายที่สุดความพยายามไม่เคยทำร้ายใครเมื่อดิมิทรีคอปตุนพัฒนาฝีมือขึ้นมาจนได้รับโอกาสลงแข่งขันมวยไทยระดับสมัครเล่นในนามทีมชาติรัสเซียและคว้าเหรียญทองมาครองได้สำเร็จในปี 2563 ซึ่งทำให้เขามีชื่อเสียงขึ้นมากระทั่งได้รับโอกาสมาโชว์ฝีมือบนสังเวียนดังแห่งแดนหมีขาวอย่างรายการ CC Fair Fight ที่สร้างนักสู้ชื่อก้องโลกมาแล้วหลายต่อหลายคน โดยหนึ่งในผลงานเด่นของดิมิทรีคอฟตุนบนเวที RCC Fair Fight คือการเอาชนะอเล็กเซบาลิโกกำปั้นจอมแกร่งเพื่อนร่วมชาติที่ปัจจุบันกำลังโลดแล่นอยู่ในONEซึ่งหลังสร้างชื่อบนผืนแผ่นดินบ้านเกิดมานานหลายปีทำให้ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่ดิมิทรีคอฟตุนจะได้โอกาสมาพิสูจน์ตัวเองในONEองค์กรศิลปะการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งถือเป็นจุดสูงสุดที่เหล่านักสู้อาชีพทั่วโลกต่างใฝ่ฝันถึง ดิมิทรี vs เฟอร์รารี่ ปัจจุบันดิมิทรีคอฟตุนกำลังเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์สองพี่น้องเพื่อเตรียมความพร้อมให้ถึงขีดสุดก่อนการแข่งขันนัดสำคัญที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่ถึง1สัปดาห์ข้างหน้าซึ่งเจ้าตัวหมายมั่นปั้นมือที่จะพิสูจน์ให้แฟนมวยทั่วโลกได้เห็นถึงความเก่งกาจด้วยการหยุดสถิติชนะรวดของเฟอร์รารี่แฟร์เทคลงให้ได้ในไฟต์นี้ แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา 7 นาฬิการับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทยเริ่ม 10 นาฬิการวมทั้งติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของศึกนี้ได้ที่ Facebook ONE Championship Thailand เว็บไซต์ onef.com และ Instagram ONEChampth.